คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้คือจุดเริ่มต้นของซีรีส์ที่เราจะเดินทางเข้าไปข้างในตัวเองอย่างช้าๆ ลึกและตรงที่สุด เราจะค่อยๆเปิดประตูความคิดที่บางครั้งเราไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย ว่าแท้จริงแล้ว ความเหนื่อย ความกดดัน และความอึดอัดในใจที่เราเผชิญอยู่ทุกวันมันมาจากตรงไหนกันแน่ คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตาแล้วถามตัวเองเบาๆว่า วันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยแบบที่ไม่ใช่ร่างกาย แต่เป็นใจที่มันหนักเหมือนต้องพยายามควบคุมทุกอย่างรอบตัวให้เป็นไปตามที่หวัง ทั้งงาน คนรอบข้าง ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ภาพลักษณ์ของตัวเอง ทุกอย่างเหมือนต้องถูกต้องตามมาตรฐานที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมาจากใคร และนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของตอนแรก เราจะเริ่มจากแนวคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก สิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่เหนื่อย ไม่ได้มาจากงานหนัก ไม่ได้มาจากเงินที่ไม่พอ แต่เกิดจากความพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ สมองของเราถูกออกแบบมาให้ต้องการความมั่นคง ต้องการความแน่นอน การรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ในโลกจริงไม่มีอะไรแน่นอนเลยสักอย่างเดียว คนคิดเองได้ คนรู้สึกเองได้ เหตุการณ์เกิดขึ้นเองได้ และชีวิตก็ไม่เคยตรงตามแผนที่เราวาดไว้เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่เรายังพยายามควบคุมมันอยู่แบบไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังครับ เคยไหม พยายามอธิบายความรู้สึกให้ใครบางคนฟัง แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจสักที พยายามทำดีกับใครบางคน แต่เขาก็ยังไม่เห็นค่า พยายามคาดหวังให้บางคนตอบสนองแบบที่เราต้องการ แต่เขากลับเลือกทำในแบบที่เขาต้องการ และไม่ว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหน เขาก็ยังเป็นเขาอยู่ดี นี่คือความจริงที่หลายคนยอมรับไม่ได้ ความจริงที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมใครได้เลย แต่เราไม่ได้ผิดที่รู้สึกแบบนั้น เพราะจิตวิทยาอธิบายชัดเจน สมองจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดทุกครั้งที่สิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง นี่คือเหตุผลที่เราหงุดหงิดง่าย เครียดง่าย และจิตใจไม่มั่นคง ทั้งหมดเกิดจากการผูกความต้องการเข้ากับสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา ถ้าชีวิตคือการพยายามควบคุมทุกอย่าง เราจะไม่มีวันพบความสงบเลยครับ ไม่มีวัน เพราะโลกไม่เคยหมุนตามใจเรา แล้วคนอื่นก็ไม่ได้มีหน้าที่ทำตามความคาดหวังของเราเช่นกัน นี่คือความจริงที่เจ็บแต่ปลดลอยอย่างมากเมื่อเข้าใจ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าเราต้องเหนื่อยทุกครั้งที่ใครสักคนไม่ตอบแชทตามที่หวัง เหนื่อยทุกครั้งที่มีคำวิจารณ์ เหนื่อยทุกครั้งที่ใครทำมาอย่างผิดจากที่คิด ชีวิตเราจะเหนื่อยไปตลอด ไม่ใช่เพราะปัญหามันใหญ่ แต่เพราะเราพยายามควบคุมมัน ทั้งที่มันไม่เคยอยู่ในมือเราเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตอนนี้เรากำลังวางรากฐานสำคัญของทั้งซีรีส์ว่าแท้จริงแล้วการปล่อยวางไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่เป็นความเข้าใจตามหลักจิตวิทยาว่า ความสุขเกิดขึ้นเมื่อเราหยุดสู้กับสิ่งที่เราไม่มีอำนาจเปลี่ยน ลองถามตัวเองอีกครั้งว่า สิ่งที่ทำให้คุณหนักใจตอนนี้ มันคือสิ่งที่คุณควบคุมได้จริง ๆ ใช่ไหม หรือมันคือสิ่งที่คุณพยายามควบคุม ทั้งที่มันไม่เคยตอบสนองตามใจคุณเลยสักครั้ง เพราะเมื่อเรารู้ที่มาของความเหนื่อย เราจะเริ่มเห็นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เบากว่า อิสระกว่า และเข้าใจโลกตามจริงมากกว่า ไม่ใช่โลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความคาดหวังของเราเอง และนี่แหละครับ คือจุดที่เราจะเชื่อมต่อไปยังตอนที่ 2 ของซีรีส์ที่เราจะพาไปสู่แนวคิดที่สำคัญกว่า และลึกกว่าเดิมว่าทำไมการปล่อยให้คนเป็นไปตามแบบที่เขาเป็น ถึงกลายเป็นกุญแจสำคัญของความสงบทางใจอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ ถ้าพร้อมแล้วตอนที่ 2 จะทำให้คุณมองชีวิตเปลี่ยนไปทั้งระบบ เราจะพบกันต่อทันทีใน EP 2 โดยไม่มีการฝืน ไม่มีการบังคับ มีแต่ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พร้อมแล้วไปต่อกันเลยครับ คุณผู้ฟังครับ เรากลับมาเจอกันในตอนที่ 2 ของซีรีส์ Let Them ที่ตอนนี้เราจะเริ่มเข้าไปสู่หัวใจสำคัญของแนวคิด ที่จะทำให้ชีวิตคุณเบาขึ้นอย่างรู้สึกได้จริง ในตอนแรกเราได้พูดถึงความจริงที่ว่า ความเหนื่อยส่วนใหญ่ในชีวิตไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มาจากความพยายามควบคุมสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ วันนี้เราจะก้าวต่ออีกขั้นหนึ่ง ไปสู่แนวคิดที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ แนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตหลายคนมาแล้วทั่วโลก นั่นคือ การปล่อยให้เขาเป็นไปในแบบที่เขาอยากเป็น คุณฟังครับ ลองคิดถึงคนสักคนในชีวิตคุณ คนที่คุณอยากให้เขาเปลี่ยน อยากให้เขาทำอะไรบางอย่างตามที่คุณหวัง คนที่คุณอยากให้เขาเห็นค่า ความพยายามหรือความรู้สึกของคุณ แต่ยิ่งหวังยิ่งคาดหวัง คุณกลับยิ่งเจ็บ ยิ่งเหนื่อย และยิ่งรู้สึกว่าทุกอย่างอยู่เหนือการควบคุม ความจริงคือทำไมมันถึงเหนื่อย ก็เพราะเราไปแตะในพื้นที่ที่ไม่ใช่ของเรา พื้นที่ที่ชื่อว่า เสรีภาพของอีกฝ่าย จิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า reactance ยิ่งคนรู้สึกว่ากำลังถูกบังคับ เขายิ่งต่อต้าน ยิ่งคุณอยากให้เขาเปลี่ยน เขาก็ยิ่งทำตรงทาง เพราะฉะนั้นการฝืนใครสักคนไม่ต่างอะไรจากการดันประตูที่เขาล็อกไว้จากข้างใน ยิ่งดันก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งดันก็ยิ่งไม่มีทางเข้าไป แล้วแนวคิด Let them คืออะไร คือการปล่อยให้เขาเป็นไปในแบบที่เขาอยากเป็น ไม่ใช่เพราะว่าเรายอมแพ้ แต่เพราะเราเริ่มมองเห็นความจริงว่า เราไม่จำเป็นต้องควบคุมใครเพื่อให้ใจเราสงบ เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจเราเพื่อให้เรามีค่า และเราไม่จำเป็นต้องตามใครเพื่อให้เขาสนใจเรา ลองดูในความสัมพันธ์ง่ายๆ ถ้าเขาไม่ตอบคุณก็ปล่อยเขามีจังหวะของเขา ถ้าเขาไม่ให้เวลาก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขา ถ้าเขาไม่พยายามก็ปล่อยให้เขาอยู่กับระดับความพยายามแบบนั้น ถ้าเขาไม่เลือกคุณก็ปล่อยให้เขาเลือกสิ่งที่เขาต้องการ การปล่อยไม่ใช่การเดินหนี แต่คือการหยุดวิ่งตาม คือการดึงพลังกลับคืนมาเก็บไว้กับตัวเอง เพราะทุกครั้งที่เราควบคุมอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เรากำลังส่งพลังชีวิตออกไปโดยไม่รู้ตัว จิตวิทยาบอกว่า สมองมนุษย์ต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจเลือก และเมื่อเราหยุดควบคุมคนอื่น เรากำลังคืนอำนาจให้เขา และที่สำคัญกว่านั้น เรากำลังคืนอำนาจให้ตัวเองด้วย คุณผู้ฟังครับ ลองคิดถึงการสนทนาหลายครั้งในชีวิต เคยไหม เวลาที่เราพยายามอธิบายให้ใครเข้าใจ แต่เขาเหมือนปิดประตูใจ เคยไหมเวลาที่เราทำดีจนเหนื่อย แต่ดูเหมือนเขาไม่เคยรับรู้ เคยไหม ที่เราหวังว่าใครบางคนจะกลับมาดีเหมือนเดิม แต่เขาก็ยังเป็นอย่างที่เขาเป็น แล้วเราเจ็บเพราะอะไร เพราะเราคาดหวังให้เขาเป็นในแบบที่เราต้องการ แต่ลืมไปว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีเส้นทางชีวิต ความคิด ความกลัว ความต้องการเป็นของเขาเอง ไม่ใช่ของเรา การปล่อยให้เขาเป็นไปตามแบบของเขา จึงไม่ใช่การยอมรับความพ่ายแพ้ แต่คือการยอมรับความจริง และเมื่อเรายอมรับความจริง ใจเราจะนิ่งและสงบอย่างที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อน การปล่อยวางไม่ใช่การรักน้อยลง และไม่ใช่การไม่แคร์แต่เป็นการรักตัวเองมากพอที่ไม่เอาชีวิตทั้งหมดไปผูกกับพฤติกรรมของคนอื่น คุณผู้ฟังครับ โลกทั้งใบไม่ได้มีไว้เพื่อทำตามความคิดของเรา และคนอื่นก็ไม่ใช่ตัวแสดงที่ต้องทำตามบทที่เราเขียน ชีวิตเขาเป็นของเขา และชีวิตคุณก็เป็นของคุณเช่นกัน หรือเมื่อคุณเริ่มปล่อยให้คนเป็นไปตามแบบของเขา ชีวิตคุณจะเริ่มรู้สึกโล่งขึ้น เหมือนปล่อยของหนักที่แบกไว้โดยไม่จำเป็น คุณจะเริ่มเห็นว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การควบคุม แต่อยู่ที่การเลือกสิ่งที่ควบคุมได้ ตรงนี้เองคือสะพานที่พาเราเข้าสู่ตอนถัดไป ตอนที่จะพูดถึงเรื่องที่หลายคนเจ็บที่สุดในใจ ทำไมบางคนไม่เห็นค่าเรา ทำไมความสัมพันธ์เหนื่อยจนแทบล้ม และทำไมบางครั้งการปล่อยถึงเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีคุณค่ามากกว่าเดิม ในตอนหน้าคุณฟังจะได้พบคำตอบที่อาจจะเป็นความรัก ความผูกพัน และมุมมองต่อความสำคัญของคุณไปตลอดชีวิต ถ้าพร้อมแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันในตอนที่ 3 คุณผู้ฟังครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนที่ 3 ตอนที่หลายคนรอฟังมากที่สุด เพราะนี่คือหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บลึกที่สุดในใจของมนุษย์ ความรู้สึกที่ว่าเราพยายามมากแค่ไหนเขาก็ยังไม่เห็นค่า เราดีแค่ไหนเขาก็ยังไม่รัก เราให้ไปเท่าไหร่เขาก็ยังไม่ตอบกลับมาสักครั้งเดียว คุณผู้ฟังครับ ก่อนอื่นลองถามตัวเองเงียบๆสักคำถามหนึ่ง ทำไมเวลาเราทำดีให้ใครสักคน แต่เขาไม่เห็นค่า เราถึงรู้สึกเจ็บมากขนาดนั้น เจ็บจนเหนื่อย เจ็บจนไม่อยากพยายามต่อ เจ็บจนทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราดีพอหรือเปล่า เรามีค่าแค่ไหน หรือในสายตาเขาเราอาจจะไม่มีความหมายเลย วันนี้ผมอยากให้คุณค่อยๆเดินผ่านความรู้สึกนั้นอย่างนุ่มนวล เพราะนี่คือแก่นกลางของตอนนี้ ตอนที่จะบอกความจริงที่หลายคนไม่เคยบอกคุณมาก่อน ความจริงที่อาจทำให้คุณถอนหายใจออกอย่างโล่งที่สุดในรอบหลายปี คุณผู้ฟังครับ ความเจ็บที่เกิดจากการทำดีแต่ไม่ถูกเห็นค่า ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เขาทำแต่มาจากจิตวิทยาอย่างหนึ่งที่เรียกว่า external validation trap กับดักของการรอให้คนอื่นเป็นผู้กำหนดคุณค่าของเรา เมื่อเราทำดีเพื่อให้ใครบางคนตอบสนอง เมื่อเรารอให้ใครสักคนมารัก เมื่อเราหวังให้เขาเห็นความตั้งใจของเรา เรากำลังนำตัวตนของเราไปแขวนไว้ในมือของเขา โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามันคือการมอบอำนาจบางอย่างที่ไม่ควรมอบให้ใคร คุณผู้ฟังครับความจริงคือ คนที่ไม่เห็นค่าเรา ต่อให้เราให้ทั้งหัวใจ เขาก็ไม่เห็น คนที่อยากไป ต่อให้เราดึงเท่าไหร่ เขาก็จะไป คนที่ไม่เลือกเรา ต่อให้เราพยายามแค่ไหน เขาก็ยังไม่เลือกอยู่ดี ทั้งหมดนี้ไม่ได้บอกว่าเราไม่ดี แต่บอกว่าเขาไม่ใช่คนที่ถูกกำหนดมาเพื่อเห็นค่าของเรา และเขาไม่ใช่พื้นที่ที่เราควรลงทุนหัวใจลงไปจนหมด คุณผู้ฟังครับลองคิดดูนะ ความสัมพันธ์ที่ดีไม่เคยต้องพิสูจน์ ความรักที่ดีไม่เคยต้องร้องขอ ความผูกพันที่แท้จริง ไม่เคยต้องเหนื่อยจนหมดแรง ถ้าคุณกังวลว่าเขาจะไป แปลว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยใจตั้งแต่แรก ถ้าคุณพยายามให้เขาเห็นคุณค่า แปลว่าเขาไม่เคยเห็นมันตั้งแต่ต้น และถ้าคุณต้องวิ่งตามใครสักคน คุณต้องถามตัวเองว่า คุณกำลังวิ่งไปหาเขา หรือกำลังหนีความกลัวที่จะอยู่คนเดียวกันแน่ จิตวิทยาพบว่ามนุษย์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าในความสัมพันธ์ จะยิ่งใช้ความพยายามสูงขึ้นโดยไม่รู้ตัวทำดีมากขึ้น ให้มากขึ้น ใส่ใจมากขึ้น แต่ทุกครั้งที่ไม่ได้รับการตอบกลับ สมองจะเจ็บแรงกว่าเดิมจนเกิดเป็นวงจรซ้ำๆที่ชื่อว่า anxious pursuit การไล่ตามที่ทำให้เราหมดแรงทางใจอย่างช้าๆ แต่วันนี้เราจะหยุดวงจรนั้นด้วยแนวคิดเดียว ถ้าเขาไม่เห็นค่าเรา เราต้องปล่อยให้เขาเป็นไปตามแบบที่เขาเลือก ถ้าเขาไม่พยายาม เราต้องหยุดพยายามแทนเขา ถ้าเขาไม่ให้สิ่งที่เราต้องการ เราต้องยอมรับว่าเขาไม่มีให้ และถ้าเขาไม่รักเราในแบบที่เรารักเขา เราต้องปล่อยให้เขารักในแบบที่เขาเป็น การปล่อยวางแบบนี้ไม่ใช่การยอมแพ้ความรัก แต่คือการไม่ยอมแพ้ต่อตัวเอง คือการเลือกตัวเองกลับมาอยู่ในพื้นที่ที่มีคุณค่า คือการหยุดขอสิ่งที่ควรมาจากใจ ไม่ใช่มาจากการบังคับ คุณผู้ฟังครับ เมื่อคุณหยุดให้คุณค่าของตัวเอง ขึ้นอยู่กับสายตาของใครสักคน ชีวิตคุณจะเบาขึ้นทันที คุณจะเริ่มเห็นว่าแท้จริงแล้ว คุณค่าของคนเราไม่ได้ถูกกำหนดจากจำนวนความรักที่ได้รับ แต่ถูกกำหนดจากความกล้าที่จะยืนอยู่คนเดียวอย่างมั่นคง และไม่ลดคุณค่าตัวเองลงเพียงเพราะใครบางคนไม่เลือกคุณ จำไว้นะครับ ความรักที่แท้จริงไม่เคยต้องไล่ตาม ความสัมพันธ์ที่ดีไม่เคยทำให้เราเจ็บซ้ำๆ และคนที่ใช่ไม่เคยต้องขอให้เห็นค่า เขาจะเห็นมันตั้งแต่วันแรก โดยไม่ต้องบอกแม้แต่คำเดียว และในตอนนี้เองนี่คือประตูที่พาเราไปสู่ตอนที่ 4 ตอนที่จะพาคุณผู้ฟังเข้าใจถึงความสงบที่เกิดขึ้นจริง เมื่อเราหยุดไล่ตาม และเริ่มเลือกสิ่งที่อยู่ในมือเรา สิ่งที่เราควบคุมได้จริง สิ่งที่ไม่เคยทำให้ใจเราเหนื่อยแบบที่ผ่านมา ในตอนต่อไปเราจะพูดถึงการดึงพลังตัวเองคืนมา การเลือกสิ่งที่ควบคุมได้จริง และทำไมการโฟกัสที่ตัวเอง ถึงเป็นทางลัดสู่ความสงบทางใจอย่างมั่นคงที่สุด คุณผู้ฟังพร้อมจะเดินต่อไปสู่ความเบาครั้งใหญ่ของชีวิตหรือยังครับ ถ้าพร้อมเราจะพบกันในตอนที่ 4 ทันทีครับ
คุณผู้ฟังครับ ในตอนก่อนเราได้พูดคุยถึงความเจ็บลึกที่สุดของหัวใจมนุษย์ ความรู้สึกที่ว่าต่อให้เราทำดีแค่ไหน บางคนก็ยังไม่เห็นค่า และเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามความรักที่ไม่เคยมองเห็นเราเลย แต่วันนี้เราจะพาคุณกลับเข้ามาในพื้นที่ที่สำคัญที่สุด พื้นที่ที่ไม่เคยทำร้ายคุณเลย นั่นคือพื้นที่ของตัวคุณเอง คุณผู้ฟังครับ ลองสังเกตชีวิตที่ผ่านมา ทุกครั้งที่เราเหนื่อย ทุกครั้งที่เราเสียใจ ทุกครั้งที่รู้สึกหมดแรง ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราทำแต่เกิดจากสิ่งที่เราคาดหวังให้คนอื่นทำตามใจเรา เราอยากให้เขาเข้าใจ อยากให้เขาเปลี่ยน อยากให้เขาเห็น อยากให้เขารักเราในแบบที่เรารักเขา แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เกิดขึ้น ความผิดหวังก็สะสมจนใจเราหนักขึ้นทุกวัน ความจริงที่เรียบง่าย แต่สำคัญมากคือ เราไม่ได้เหนื่อยเพราะชีวิตยาก แต่เราเหนื่อยเพราะไปยืนอยู่ที่ฝั่งของสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และใช้พลังทั้งหมดไปกับการพยายามควบคุมมัน วันนี้ผมอยากชวนให้คุณกลับมายืนในพื้นที่ที่เป็นของคุณจริง ๆ พื้นที่ที่ไม่มีอำนาจเต็ม พื้นที่ที่ไม่ต้องขอใครอนุญาต พื้นที่ที่ไม่ต้องรอใครเห็นค่า นั่นคือพื้นที่ของ ความคิด การตอบสนอง ขอบเขต และเวลาในชีวิตคุณ ลองมองทีละอย่างนะครับ คุณควบคุมความคิดของเขาไม่ได้ แต่คุณควบคุมมุมมองของตัวเองได้ คุณควบคุมพฤติกรรมของเขาไม่ได้ แต่คุณควบคุมวิธีตอบสนองของตัวเองได้ คุณควบคุมการเลือกของเขาไม่ได้ แต่คุณควบคุมขอบเขตของตัวเองได้ คุณควบคุมว่าเขาอยู่หรือเขาไปไม่ได้ แต่คุณควบคุมว่าใครควรอยู่ในพื้นที่ชีวิตคุณได้เสมอ คุณผู้ฟังครับ จิตวิทยามีคำหนึ่งที่ทรงพลังมาก เรียกว่า internal locus of control คือการวางจุดศูนย์กลางของชีวิตไว้ภายในตัวเอง ไม่ใช่ในมือคนอื่น ไม่ใช่ในความคาดหวังของใคร แต่ในสิ่งที่คุณทำได้จริง ๆ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะนี้ คุณจะรู้สึกว่าโลกนิ่งลงอย่างน่าแปลกใจ เหมือนสิ่งรบกวนลดลง เหมือนเมฆดำสลายไป และเหลือแค่คุณกับพื้นที่ในใจที่ปลอดภัยที่สุด คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการที่เขาไม่เห็นค่า ไม่ได้ทำให้คุณมีค่าน้อยลง การที่เขาไม่เลือกไม่ได้ทำให้คุณด้อยกว่า การที่เขาไม่ให้ความสำคัญไม่ได้ทำให้คุณไร้ความหมาย สิ่งเหล่านั้นสะท้อนเพียงตัวเขา ไม่ใช่ตัวคุณ คุณผู้ฟังครับ ลองเดินเข้าไปในตัวเองให้ลึกขึ้นอีกนิด ลองนึกถึงสิ่งที่คุณแบก ความกดดัน ความกลัว ความคาดหวังที่ไม่เคยเป็นจริง ภาพคนที่คุณหวังให้เขาเปลี่ยน ภาพสถานการณ์ที่คุณหวังให้มันดีขึ้น ทั้งหมดที่คุณแบกไว้เหมือนก้อนหินหนักๆในใจ ตอนนี้ลองวางมันลงช้าๆ ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องยื้อ แค่วางลงตรงพื้น เพราะมันไม่ใช่ของคุณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เมื่อคุณวางสิ่งที่ไม่ใช่ของคุณลง คุณจะเริ่มรู้สึกเบาในทันที แม้จะยังไม่หายทั้งหมด แต่ความเบานั้นจะค่อยๆเคลียร์พื้นที่ในใจให้คุณกลับมาเห็นตัวเองชัดขึ้น เห็นความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เห็นคุณค่าที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใคร การเลือกสิ่งที่ควบคุมได้ ไม่ใช่การเดินหนีใคร ไม่ใช่การปิดหัวใจ แไม่ใช่การตัดสัมพันธ์กับโลก แต่มันคือการประกาศกับตัวเองว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ใจของฉันขึ้นอยู่กับอะไรที่อยู่นอกตัวอีกแล้ว ฉันจะไม่ฝืนสิ่งที่ไม่ควรฝืน ฉันจะไม่พยายามกับคนที่ไม่พยายามเพื่อฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ความสงบของฉันขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือพฤติกรรมของคนอื่นอีกต่อไป นี่ไม่ใช่การแข็งกระด้าง แต่คือการอ่อนโยนกับตัวเองในระดับที่ลึกที่สุด คุณผู้ฟังครับ บางครั้งการปกป้องหัวใจตัวเอง ไม่ได้แปลว่าเราต้องไล่ใครออกจากชีวิต แต่หมายถึง การรู้ว่าใครควรอยู่ใกล้แค่ไหน ใครควรอยู่ในระยะที่มองเห็นแต่ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว คุณไม่จำเป็นต้องโต้แย้งทุกคำที่เขาพูด ไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าทุกความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามทุกคนที่กำลังเดินออกไปจากชีวิต สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ เลือกสิ่งที่ควบคุมได้ และยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ การยอมรับคืออิสระ การเลือกคือพลัง และการโฟกัสที่ตัวเองคือความสงบ คุณผู้ฟังครับ ถ้าตลอดชีวิตที่ผ่านมา คุณเหนื่อยเพราะพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่เคยอยู่ในมือคุณ วันนี้คือจุดที่คุณจะได้คืนชีวิตกลับมา คืนพื้นที่ใจกลับมา คืนพลัง คืนความสงบกลับมาในแบบที่ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องวิ่งตามใคร เพราะคุณรู้แล้วว่าสิ่งที่ควบคุมได้ เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยนไปได้จริงๆ และเมื่อคุณได้คืนพื้นที่ตรงนี้กลับคืนมา คุณจะเดินต่อไปในชีวิตด้วยความนิ่ง ความสบาย และความมั่นคงแบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน นี่คือจุดจบที่แท้จริงของการปล่อยวาง ไม่ใช่การเสียอะไรไป แต่คือการได้ตัวเองกลับคืนมาอย่างเต็มที่ที่สุด